ต้นเยลลี่ไม้มหัศจรรย์คลอโรฟิลที่ใบ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งมีประโยชน์กับร่างกาย เราขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่งหรือปักชำกิ่ง การตอนกิ่งต้องเลือกกิ่งที่มีรากอากาศแข็งแรงนะคะ รากแข็งแรงก็คือรากที่ รากประมาณนี้นะคะ นี่คือรากที่แข็งแรงแล้ว รากแข็งแรงจะทำให้ลำต้นเติบโตได้เร็วยิ่งขึ้น เมื่อไปปลูกก็จะแตกกิ่งใหม่ ได้มากมายเป็นทรงพุ่มที่สวยงามนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
การเลือกกิ่งตอนที่ดี เราจะได้ต้นพันธุ์เยลลี่เป็นต้นที่สมบูรณ์ค่ะ เอากิ่งตอนไปอนุบาลและปลูกอยู่ประมาณสองเดือน ก็จะได้ต้นโตต้นเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีเลือกกิ่งพันธุ์ที่จะนำมาตอนกิ่งกันนะคะ ต้นเยลลี่จะมีรากอากาศเนี่ยค่ะรากอากาศนะคะ เวลาตอนกิ่งเลือกตอนกิ่งตรงที่มีรากอากาศนะคะ จะทำให้การตอนกิ่งของเราประสบผลสำเร็จค่ะ เพราะว่ารากจะงอกออกบริเวณนี้นะคะ หากเราไปตอนตรงที่ว่าง มักจะไม่ออกรากค่ะ ยาย่าเคยทำมาแล้วนะคะ ไปตอนตรงที่ไม่มีรากอากาศ ก็มักจะไม่ออกราก หรือออกรากมานิดหน่อย การเลือกตอนกิ่งต้องเลือกตรงที่มีรากดีกว่าตรงที่เกลี้ยงๆนะคะ พอเราได้กิ่งตอนที่เราเลือกแล้ว ก็ให้ตอนใต้รากนั้นนะคะ ห่างจากรากประมาณหนึ่งเซนติเมตร หรือประมาณหนึ่งนิ้ว ก็ใช้มีดคมๆ ควั่นเปลือกเยลลี่ออก หรือปอกเปลือกออกนั่นเอง วิธีควั่นหรือปอกเปลือก ให้ใช้ไปทางเดียวกัน ตามที่เราถนัดจากล่างขึ้นบนหรือจากบนลงล่างก็ได้ค่ะ อย่าถูไปถูมา เพราะตามความถนัดบางครั้งในการที่เราใช้มีดหรือใช้มือเข้าไป ทำงานตรงต้นไม้ ที่มีกิ่งและใบ หรือมีส่วนล่างที่เรามองจากด้านบนไม่เห็นเราก็ ต้องใช้ความถนัดของเราเองนะคะ ในการควั่นกิ่งต้นเยลลี่ค่ะ วินาทีนี้ถ้าใครไม่รู้จักต้นเยลลี่ คงไม่ใช่คนรักสายสุขภาพอย่างแท้จริงแล้วนะคะ ต้นไม้แสนวิเศษค่ะ มีคลอโรฟิลที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระส่วนเกินของร่างกายนะคะ นำใบเยลลี่มาล้างทำความสะอาดทั้งหน้าใบและหลังใบ ถ้าเราปลูกเองเราจะมีความเชื่อใจในความสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะเรารู้ที่มาของใบไม้นี้ค่ะ เสร็จแล้วดึงก้านกลางใบออกนะคะ ดึงออกทุกก้านเลยค่ะ เวลาเรานำไปทำเยลลี่ เราต้องขยำ ขยี้ ก้านกลางใบจะแข็งค่ะ โดยใช้น้ำร้อนที่สุกแล้วนะคะ อุ่นจัดเทลงไปที่เราพอจะขยำได้ค่ะ คือไม่ร้อนมากจนเกินไป น้ำที่ต้มสุกแล้วเราวางให้อุณหภูมิลดลง แล้วเทลงไป ในกะละมังที่ใส่ใบเยลลี่นะคะ แล้วก็ขยำขยำขยี้ขยำนะคะ ทำอยู่อย่างนี้ค่ะ จนกระทั่งใบเยลลี่นุ่มลงและเละเป็นชิ้นๆค่ะ เยลลี่จะมีสารคาร์โบไฮเดรตออกมา มีความเมือก เหลว คล้ายๆแป้งมัน แต่ไม่ใช่ค่ะ มีความเหลวใส ขยำไปเรื่อยๆ ถ้ารู้สึกว่าน้ำน้อยไปก็เติมน้ำได้ค่ะ แต่อย่าเติมให้เยอะเกินไป กะกะเอานะคะ การใส่น้ำหรือการทำครั้งแรกเราต้องกะเอาค่ะ ย่าย่าจะใช้น้ำประมาณหนึ่งแก้วก็ยังไม่หมดนะคะ ใบเยลลี่ก็จะสลดและก็เหี่ยวแบบนี้ค่ะ เหี่ยวและเริ่มเละนะคะ นิ่ม บีบคั้นเหมือนคั้นกะทิค่ะ ใบจะนิ่มและเละแบบนี้นะคะ แต่ในความเละก็มีความเมือกอยู่นะคะ ถ้าทำโดยไม่ใส่ถุงมือ นิ้วสัมผัสจะโดนที่นิ้วที่มือจะเมือกและลื่นมากค่ะ ใช้กระชอนตาถี่กรองของเหลวที่ได้ เพื่อนำไปทำวุ้นเยลลี่ค่ะ ส่วนกากไม่เอานะคะ บีบออกไป เราก็จะได้เยลลี่สีเขียวมรกตใส่ในกล่อง นำกล่องนี้ไปแช่ตู้เย็นประมาณสองชั่วโมงค่ะ วางไว้นอกตู้เย็นก็ได้นะคะ แต่วางไว้นอกตู้เย็นน้องจะแข็งตัวช้านะคะ อยู่ในตู้เย็นจะแข็งตัวเร็วกว่าค่ะ นี้ทำไว้เมื่อวานค่ะ เวลาจะทานจะตัดเป็นวุ้นเหมือนวุ้นทั่วไปก็ได้ หรือทานพร้อมอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ ย่าย่าจะทานพร้อมอาหารค่ะ โดยใช้ช้อนตักทีละสี่ห้าชิ้นแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ทานพร้อมกับเราทานข้าวเลยนะคะ เราก็ได้มีโคโรฟิลสีเขียวๆนะคะ โคโรฟิลในใบเยลลี่จะลดการสร้างอนุมูลอิสระในร่างกายนะคะ ลดอันตรายที่เกิดจากสารอนุมูลอิสระโดยเฉพาะโรคเรื้อรัง เราทานบ่อยๆ ทานเป็นประจำนะคะ โรคร้ายต่างๆ ก็จะไม่มากล้ำกลายเรา เป็นการป้องกันโรคอีกทางหนึ่งนะคะ หรือไม่อยากทานเป็นชิ้น ทานเป็นน้ำก็ได้ แล้วแต่เราสรรสร้างเมนูเอาเองนะคะ ปั่น ทำเป็นคลอโรฟิลน้ำ ทานได้เพื่อเพิ่มความสดชื่นนะคะ และเป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ จากกิ่งตอน จนมาเป็นต้นพันธุ์ที่จะเดินทางไปหาเพื่อนๆนะคะ ใช้เวลาประมาณ สาม เดือนขึ้นไปค่ะ ย่าย่าไม่รีบเร่งนะคะ ปล่อยไปตามธรรมชาติ ให้เขาเติบโตแข็งแรงก่อน เราจึงจะตัดกิ่งตอนมาอนุบาลและปลูกเป็นต้นใหม่ลงในกระถาง พร้อมให้เดินทางไปหาเพื่อนๆนะคะ มีเพื่อนๆทักมาว่าสั่งอย่างไร ที่ใต้คอมเมนต์ย่าย่าก็จะมีไลน์วางไว้ให้ค่ะ เพื่อนๆที่ต้องการต้นพันธุ์นะคะ ให้ดูที่ใต้คอมเมนต์ย่าย่าค่ะ จะมีไลน์ที่วางไว้นะคะ ติดต่อผ่านไลน์นั้นเลยค่ะ แล้วย่าย่าจะเข้ามาตอบนะคะ และถ่ายรูปต้นพันธุ์มาให้เพื่อนๆได้เลือกด้วยค่ะ ปลูกไว้เพียงหนึ่งต้น ชีวิตเราก็เบาใจได้หลายเรื่องนะคะ ที่เกี่ยวกับสุขภาพของตัวเอง สุขภาพของตัวเองเราต้องดูแลเองค่ะ นี่คือใบไม้มหัศจรรย์ที่จะมาช่วยดูแลสุขภาพของทุกคนนะคะ จะปลูกลงดินหรือปลูกใส่กระถางก็ได้นะคะ เพียงแต่ให้โดนแดดบ้างค่ะ เยลลี่เป็นไม้แดดที่ไม่ค่อยมีศัตรูพืชนะคะ ที่บ้านที่เจอศัตรูพืชอยู่ก็คือตั๊กแตนค่ะ ตั๊กแตนจะมาแอบกินใบสีเขียวๆด้วยนะคะ ส่วนโรคอย่างอื่นแทบไม่มีเลยค่ะ เพื่อนๆที่ทานใบเยลลี่ไม่ว่าจะเป็นทำเป็นเยลลี่หรือเป็นน้ำเยลลี่แล้วมีความรู้สึกอย่างไร สดชื่นกระปรี้กระเปร่าเหมือนที่ย่าย่าทานหรือเปล่า เล่าสู่กันฟังได้นะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนค่ะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย